เนียมลายไม้จ้ะ
เด้
อุ๊ย ทรายแบบ กว่าสิไปได้มาจัก
ตัวนี้ว่าใต้จอง
จ้ะ กับตัวสุดท้ายน้อยน้อยนี่แต่ว่า โอ๊ย สุดยอด น้ำบ่อาบ
นั่นนะเราอะ
เอา นอน
<laughs>
ร้อนยามเย็นอยู่เดะ คันแม่นมัน
เฮ้ยเนี่ยครับมันหยดย่อย
อือ
กระไส้ครับกระถินหน่อยครับ
อืม สวัสดีค่ะ
รอแห้งๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอาต่อนะครับ
ไปยืนหยังอยู่ไกลแท้ รดน้ำต้นไม้ยามมื้อเช้าจ้ะ
ตื่นเช้าขึ้นมา อาบน้ำล้างหน้า รดน้ำต้นไม้ครับผม มือแรกครับ <laughs> ปกติสิเป็นแม่ปางดอกครับเป็นผู้รดครับ
มื้อนี้แม่บ่ได้รดจ้ะ
นี่ครับ ต้นไม้กระถินน้อยอันนี้ ต้นบักนาว
กำลังปลูก นี่ต้นบักยม กำลังจะใหญ่แล้ว
<laughs> ปลูกต้นมะยมไว้หน้าบ้านครับ
แม่นค่ะ
อันนี้ต้นหมูมองพันธุ์หยังนี่ครับ
อ้อ บักม่วงพันธุ์หยัง บักม่วงพันธุ์หยังเนี่ย
นั้นท่าน ฟ้าล้ำตัวลูกนะ
พันธุ์ฟาลัน ต้นต้นหยังนี่ครับพ่อต้นน้อยๆนี่ครับ
ต้นคูน
อ๋อ ต้นคูณ ต้นคูณ นี่ครับพ่อน้อยแบบว่าเคลียร์ระดับทรายไว้ครับแล้วก็จั่งสิเอาหินมา มาเทข้างบนอีกทีหนึ่งครับ
น้ำเจ็บแน่นสักบ่
เอาอั่นหม้องนี้พ่อบ่เอาทรายลงก่อนบ่ครับ
โอ้สวัสดีครับพี่น้อง เอาลงหมดแล้วได้ลูกนี่นี่ทรายเต็มไปเบิดเลย
มันมีทรายเดิมไหมจ๊ะ
อ๋อมันอ๋อมีทรายเก่า
ตรงนี้มันมีทรายแน่อยู่แล้วครับแต่รอบก่อน
อ๋อ
อันนั้นครับอันเอาขี้ดินทรายปูแล้วก็เอาหินอันนี้ปั๊บเพื่อมันเพียงเสมอแบบนี้แหละครับก็เอาซ้ำเอ็ดได้ละครับพี่น้องเมื่อวานนี่ไปสั่งมาแต่กุดว่าคอนกรีตปู้คักหินประทับใจเลย ที่แรกนึกว่ามันเป็นก้อนใหญ่ๆห้อยมันเฮาท้าบ่ลูกสนรถแล่นเฮามันกึบกับกึบกับ บัดนี้ไปค้นเห็นเอาละลูกยังได้เห็นอันสามส่วนแปด
ฮะ
นี่ครับ
ส่วนแปดพี่น้องปูนาบานจบ
มีสามส่วนสี่สามส่วนแปด
ครับขนาดมันจะ
เม็ดน้อยครับนี่ดิ
ประมาณ
เม็ดมันก็ได้ พอดีเอ็ดง่ายๆ
แต่ว่า
เคกระจบเคง่ายเท่าได้ครับพี่น้องพอดีปรับสายไว้จักเพลงมีเพลงเนาะเลี้ยวเบิ่งก็ว่ามันใกล้เคียงอยู่ครับ
แต่ว่ามัน
เดี๋ยวเราค่อยลูดดินเอาหินนี่ละเป็นหน้าเพลง
มันนุ่มเดะค่ะ อั่น เวลาย่างอะมันนุ่ม มันนุ่มตีนมาก
นิ่มดีครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
นิ่มดีนุ่มดี วันนี้ก็ละปั๊บเอามาซะนี่ละครับ
คันสิปลูกหญ้าคือสิรด <laughs>
ที่แรกว่าเราปูหญ้าหัว มันได้ใช้น้ำสปริงเกอร์ตลอดรถเฮาเฮาก็เลยมีสะดวกเด้นี่ซั่น
รถเขาอะก็สิเหยียบหญ้าตาย
ยามมาฮับเอาเจียวแมงดาซะนี่ก็พอได้ถอยคือเฮาเสิร์กระไดรถครับพี่น้องนี่บ้านหลังใหม่ เออบางคนก็เพิ่นก็ทัก ถามมาว่าใช้งบหลายบ่ละลูกบ่พี่น้อง
เออพ่อชี้แจงหน่อยพ่อ
อันนี้
<laughs>
โตเฮินแท้ๆเด้อครับพี่น้อง อุปกรณ์อยู่ประมาณสัก เจ็ดแสนครับ
เจ็ดแสน
เออวัสดุเนาะห้องว่าวัสดุแต่ค่าสร้างนั่นสองแสนครับ
วัสดุอุปกรณ์
รวมแล้วก็อยู่ประมาณเก้าแสนครับพี่น้อง
แต่ว่า
แต่ก็
วัสดุเอาเกรดแบบดีทุกอย่างเลยเด้อค่ะ
<coughs> มี หามีได้รวมสแตนเลสเด้อ มีได้รวมสแตนเลสครับเอาเฉพาะอัน
บ่รวมเครื่องประดับ
วัสดุอันโครงสร้างบ้านพวกประตูหน้าต่างนี่แหละครับยกเว้นสแตนเลสครับ
แล้วอ่างอ่างหน้าต่าง พี่น้องเห็นนี่บ่แม่นไม้เด้อค่ะ
เอ้าบ่แม่นไม้แม่นหยังล่ะครับ
เอิ้นว่าอลูมิเนียมลายไม้จ้ะ
เด้
อุ๊ย ทรายแบบ กว่าสิไปได้มาจักว่าไปจักร้าน
<laughs>
มันจะเป็นแบบว่าที่เขาอบลายใส่เลยค่ะ ไม่ลอกไม่ดำนะคะ จำนำไม่ได้ ก็คือมันสิเป็นอลูมิเนียมแบบลายฝังเลยค่ะ ก็สิแพงกว่าอลูมิเนียมปกติประมาณ เป็นสองเท่าตัวค่ะ แต่ว่าก็อดเอา เราอยากได้
อืม <laughs>
<laughs>
เช้าเช้านี้เฮ็ดหยังกินครับทราย
ปิ้งหนูค่ะ พอดีแม่ตู้ให้ อั่น หนู เอิ้นว่าหยัง หนูแดดเดียว แม่ตู้บอกว่าเป็นหนูแดดเดียว จ้ะ ให้มาให้ปิ้ง แต่ว่าเลาบอกว่าต้อง
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอิสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอมซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
เดี๋ยวทรายตำกระเทียมใส่
เบิ่งเบิ่งพี่น้องหนูย่างแดดของพ่อรุ่นแม่ตูแม่นบ่ลูกโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อรุ่นแม่ตู ทีมงานอีสานบ้านดงน้อยทุกคนล่ะครับ
เดี๋ยวเพิ่นว่าสิใส่มาผัด
ถึงแฟนคลับเอฟซีทุกคนนำล่ะครับที่ติดตามรับชมมาตลอดโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
อื้อหือ
อยู่ได้ไปเป็นกะย้อนพี่น้อง
เอาไปบ่
เอฟ ซี แฟนคลับ พี่น้องทุกคนล่ะครับนี่หนู
จักตัวนี่ ว่ามีแต่ตัวงามๆอีหลี
มีแต่ตัวมันๆได้พี่น้องคนนะ พอรุ่นเราคือโคมาคือยังสวยงามเลย มันโอ้ย บัดนี้มาปิ้งหอมห่วยห่วยนะเอาสูตรเลยละลูกมันเนี่ย
เดี๋ยวสิตำกระเทียมใส่จักหน่อยแล้วก็
ผัดโต
คัน คันโรยเกลือมันยังสิเข้าอยู่บ่ฮึ พ่อ
เฮาลูกเฮาก็คั้นเอาเสื้อถุงมือสวมแล้วก็คุกคุกคุก
หรือว่าเอาเกลือแบบ
เออแบบเกลือโห้ย
ละลายน้ำแล้วก็
โอ้ยอย่าไปละลายน้ำลูก
อ๋อ ถูถู <chuckles>
เอา นั่นนี่เฮา
แล้วเม็ดมันสิเข้าบ่
ใส่แล้วเสิร์ฟเลยนะ
เดี๋ยวทรายสิตำเครื่อง ทรายสิมีเกลือแล้วใส่รสดีแล้วใส่กระเทียม แล้วก็มาทาทาบ่
เออ เออเอาในนี่ละเพราะว่ามันมันเนืดเริ่มกระติดอยู่แล้วมันก็ต้องเฮาอยู่แล้วลูก
จ้า
สิตำเครื่องหมักอีกรอบหนึ่งจ้า เพราะว่าอันนี้คือย่าบอกว่า อั่น เลาแบบว่าหมักจางจางไว้แล้วก็มีแต่เกลือซื่อซื่อแล้วก็ตากแดดเนาะ
ทรายต้องระวังเด้อคำว่าจางของแม่ตู้นี่บ่คือจางของเราเด้
โอ้โฮ เดี๋ยวนี้แม่เลาปรับแล้ว
<laughs> คำว่าจางของแม่ตู้นี่แบบได้การอยู่เดะ
ทีนี้ทรายก็เลยจะเพิ่มความนัวด้วยการใส่รสดีจักหน่อยค่ะ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าแม่หมักมาแบบ แบบใดอีหลีล่ะวะ
เกลือนี่ใส่บ่ครับ
ใส่จักหน่อยหนึ่งค่ะ
เอาโยๆเด้อ
โยย้อนฟ้อนช่วยกันพี่น้อง ซี้เนาะ
ครับ
อ้ายธีรยุทธ คันอ้ายธีรยุทธมาอีกรอบหน้า ทรายสิเป็นนักกล้ามแล้วจ้ะ <chuckles>
อ๋อใส่ดีเถอะนะ
ใช้ดีค่ะ แหลก แล้วก็ครกแบบนี้มันบ่ค่อยกระเด็นแม่นบ่คะ อั่น ทรายเห็นคนภาคกลางเพิ่นมักใช้
นี่ครับแหลกเรียบร้อยแล้ว
มันแก่ดีวะเนี่ยพ่อคือบ่ได้โอ้ย อ่านต่างเลยเอาวางยังไปเราเราเราไปเนี่ยว่าเป็นยังไง
มักมักแบบง่ายๆเลยตัวนี้ใส่
มันกลุ่มเงินวางกลุ่มเงิน
กระเทียมรสดีเกลือ
แม่นค่ะ เพราะว่า อั่น อิหยังล่ะ
แต่อันที่ส่วนที่เฮ็ดแล้วไว้นี่มันก็กลายคุ้ม
มัน มันเป็นหนูย่างเนาะค่ะ
ปีกว่าเนี่ย
มันก็สิมีแบบ
โอ้ยเก่งใจยังอยู่ไสได้เป็นหนี้ไว้
กลิ่นตากจักหน่อย
โอ้ยเอา
แล้วทีนี้เราก็สิ
มันแสบเนี่ยเวลาเขาคุยเขาอยากตายไป
ทาทา ทาใส่ค่ะ
งานที่เลยเนาะ
มันก็สิได้หอมหอม
นี่ครับ
ตั้งหน้ายังอยู่สองต้น
นักปั่น นักปั่นจักรยานระดับประเทศ
หมดเหลือรู้ตำบล
ไปให้เพิ่นมาซื้อแจ่วครับผม
เราตำบล
ระดับหมู่บ้าน
อืม คันที่หกคันที่เจ็ด
เลาเป็นอันนั้นตั่ว
ในคันที่เจ็ด
เป็น อปพลดีเด่นเด้เลาน่ะ
ยังอยู่สามแต่ในรถ อันเขาก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยหลังนี่สองแสนค่าแรงแต่ว่าอันลงรถเพิ่มตั้งหากแม่น
นี่ครับ ดังไฟไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ
หมื่นหมื่นเท่าไหร่ก่อน
หมื่นไผ่ของเราก็ได้ดอกว่ายากดอก
ประกาศกันทีหลังจากประกาศมา
ประกาย
นี่เด้อค่ะ
โอ้ยเป็นปีกว่าแล้วเฮ็ดที่ไหนปีกว่าแล้วคือเบิ่ง
เอาทางนี้ลงก่อน เอาตัวใหญ่ไว้กลางแล้วกัน
ครับผมโอ้แต่แสบไปดีครับมึงนะครับ
ปีกว่าแล้ว
หนูตัวใหญ่ๆ
มักแบบสุดสุดเลยค่ะ
พอแล้ว
พุ่นล่ะสิจ่ายเงินพุ่น
เออ
สองแล้วครับ
แม่น
จะเอาให้เบิ่ง
แจ็คโตครับใส่หาโตครับ
ถามปกติ
งานเพิ่มเขาเป็น
หกโต
แม่
จังซี่ล่ะหั่นบ่เชื่อเขาไปถามเขาเบิ่งเลย
ห้าตัวบ่คะ
แม่
นี่
ก่อน
โอ้
เนี่ย
ไป
ย
หลังไงเด้อเนี่ย
เว้าไปตามความจริงเลยเด้
หอมไป
หอมแล้วครับ
ข่อยบ่ตัวผู้ใดเด้
กระเทียมถือไฟหอมหอม
มันบ่หลังไงกำลังหันเด้
ลงรถพร้อมตีฟ้าสองเอหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
ตี อืมตีฟ้าตีตีฟ้าอะไรก่อนเอาเอากล้ามก่อน
สี่
สองพันห้า
ตีฟ้าลงเนาะ
นี่ครับ
เออ
ยังยังยังอีกตัวหนึ่งมันว่าครับใส่
เดี๋ยวยับเอากัน ตูดเอากัน <chuckles>
<laughs> ด้าน
ลงรถเสาสี่ต้น
ลงลงลง
แล้วค่ะหอมแล้ว
นี่ครับหนูเฮามีทั้งหมด
ไอ้
หกตัวครับผม
ต่อไป
ว้าวตัวสามตัวใหญ่เป่งๆนี่ตัวเท่าๆนี่ตัว
คือมันเป็น แต่ผู้อื่นเขามาเทศ
กิลิตครับผม
เอาอันนั้นมาทาบ่
อืมแม่นเป็นดูบ่ดีว่าไงก็จังกันนั่นล่ะ
น้ำมันบ่ครับ
อยากทาบ่
คือที่บอกลงมา
มันกรอบกรอบ
มันแม่นแนววะละไซ
หาเอาซื้อบัวบัวมาบัวติ
หอมหอม
<laughs> เห็นหมูพอยรุ่นกับบ่าวปุ๋ยเห็ดเนาะไซเนาะเห็ดหมูหันเอาอัน
ไปหาซื้อบัวมาหุ่มเสาเนาะ เขาบ่มาเลยเขาว่าทางเฮ็ดดู
น้ำ
เขาบ่มาใส่เลย
กระเทียมเจียวทอดเอาน้ำมันมามาทาหนังมันครับมันจะได้เหลืองๆหอมๆครับ
แม่นค่ะ
อ่ะเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆครับผม
เดี๋ยวทรายสิไปเฮ็ดอยู่
ไปแวะเบิ่งแหน่จะตั้งโซมอยู่ในเฮียนนั่นธรรมดาเด้
แต่ที่หน่อยใส่เสืออ่านอ่านว่าจังไดนะครับ
แม่น้อยอิหยังบ่รู้อะค่ะ
วินเทจอ๋อวินเทจ
คนเดียวล้วนๆเลยเด้นั่น
ซื้อเองเซา
คนเดียวล้วน
เดี๋ยวได้นี่เพราะว่าเห็นเฮ็ด
ใช้ของสามีแล้ว
จ้ะ
แล้ว แล้วก็ได้เอามาเฮ็ดให้เห็นพวก
นี่ครับผม พริกแล้วครับ
มีความสามารถหยังก็เฮ็ดไปเลยไหม
เอา
บาดนี้อัน
แต่ นี่ก็ไอ้มุ่งหลังคาไว้เนี่ยที่สร้างเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันสร้างที่ตกมาบ่พอ
อันนี้ยังบ่ทันได้พริกดอกค่ะ
แต่จ้างสร้างไปมาเฮ็ดบ่เคยมีจังซี่เด้อสังเกตเบิ่งตะปูนี่เราบ่ไฟ้าล่องแล้วก็เป็นม่วนในการในการ
อ่ะเดี๋ยว
นี่ครับ อ่า พี่น้องแฟนคลับเพิ่นก็ทัก ทักมาเนาะครับ <laughs> ว่าต้อมถ่ายรูปบ้านให้เบิ่งหน่อยโพดครับ
หญ้าถั่วเจ้านี่แหละ <laughs> พริกมาก
<laughs> นี่นะครับผม อันนี้มันอาจจะมองบ่ขอบเขตบ่ชัดเจนปานใดครับ
พอมาเบิ่งเด้อ ทรายสิเจียวกระเทียมนะคะ
เพราะว่าแสงมันหลายครับผม นี่มื้อนี้มาย่างหนูกันอยู่หลังครัวครับมื้อนี้ เพราะว่ามันก็บ่ค่อยมีแดดครับผม ก็สิให้กฐินน้อยเพิ่นย่างไปเรื่อยๆแล้วสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับ
โอ้แบบเตรียมเกี่ยวกระเทียมทาน้ำ
ไปเจียวกระเทียมมาจ้ะ <laughs>
ครั้งแรก
บ่แล้วบ่แล้ว
ครั้งแรกเด้อสูตรนี้พี่น้องพอพอน้อยจะได้ชิมลิ้มรสถ้ามาชิมนำกันเด้อครับ แต่ว่าตัวนี้มันอยู่ขอบเนาะว่าคั่นก็เลยย้ายตัวตัวในออกมาเนาะสลับ
ทาครีมสักหน่อย
หอมเด้
หอมไปหอมไป
หอมแล้วด้วยหอมกระเทียมคือไฟหอมแท้กับน้ำมันพืชบ่
แม่นค่ะ
ย่างแบบใจเย็นๆมื้อนี้เอาสุกงามๆแฮมๆกินแซ่บ
เอาแบบ งามๆคือของบ่าวปุ้ยอะ
ๆแม่นแล้วคือเราบ่ล่ะลูกคือเป็นหูบยาไม้น้อย <laughs> ด้านนี้พี่น้องบ้านนี้ต้องพลิกสีดุๆจังหน่อยเด้กระซ้ำมันละไหมปีนขึ้นมามันได้งามเนาะน่ากินเว้ยยิ่งสุกก็ยิ่งน่ากินน่าอร่อยโอ้ยมันกำลังเยิ้มมันหนูก็ได้
อันนี้ใส่กับตอนมาใส่กับอัดกระเทียมลงหมดอย่างคักเลย
เดี๋ยวนี้ตัวนี้มีไขมันน้ำหมูเนาะ
แม่น เลารักษาหุ่น
ถ้ามันคนไปเตา
เพราะตัวนี้ท่านได้ติดเลย
อัปเดตสถานการณ์ครับผม
พลิกขึ้นมาเบิ่งนะพี่น้องบ้านนี้น่ากินบ่
ตัวแรกหนูจองกับตัวสุดท้าย
ตัวนี้บ่ใส่จอง
จ้ะกับตัวสุดท้ายหน่อยๆนี่แต่ว่าโอ้ยสุดยอดเลย
เพิ่นจองตัวแรกพุ่นนะแซ่บทุกตัวแล้วพี่น้องพุ่นนะมันทุกตัวพุ่นนะ
ตัวสุดท้ายนี่นี่จำได้จอง
แต่ว่าเราไปเฮือยอิมอยู่ตัวนึงให้มันสุกก่อน
เขาเจ้ากินข้าวถ่าอยู่พุ่นทางนั้น <laughs> เขาเจ้ารอบ่ไหวเขาเจ้าหิว
มันกินข้าวท่าละเอาไปให้หลานกินเดี๋ยว
น้ำบ่อาบ <laughs>
ล้างหน้าเราอะล่ะ
เอานอน
อ่าจอมสวัสดีกล่องนะจอม
สวัสดีครับผม
ปิ้งหนูให้หลานปิ้งโอ้ยจะไฟมันแตะได้หลาน
ว่างสวัสดีครับโอ้เรียนหนูหลายแล้วผู้น้อย
เออ ความร้อนจานละเตะ ไปบาดนี้
ไปวิ่งบาดนี้
ยันหล่มคอยยาง
สุกละบาดนี้เข้ากับเตรียมหาผ้าเข้าได้ละบาดนี้บาดนี้เราไปกินแล้วได้พี่น้องพูดนะ
โอ้ย
หนูหกตัวพอดีให้หลานไปกินสองตัวไว้กินสี่ครับพี่น้องเป็นตาแซ่บแต่ว่าแต่ละตัวนะ
มันคือมีลูกก็พอว่าอยากออกจากผ้าเขา
สุดยอดเลย
นี่ครับ
วุ่นวายวุ่นวือมาก
มื้อนี้เรามากินอยู่สวนดอกไม้กฐินน้อยครับผม
ส่วนดอกไม้อันหมากลัก
ซื้อ ซื้อมาแพงๆแล้วก็ ให้ทำมาพี่น้องเบิ่งออกคลิปนำเนี่ยเนาะพี่น้อง
ให้เลาออกคลิปนำแหน่
อืมคั่วก็บ่คั่วเนาะ
แพงเติบอยู่ดิ จักบาทละลูกหัน อันละสิบละเศร้า
โอ้ เว้าก็เว้าเถาะ
หลายอันเนาะ
หมดนำต้นไม้นี่เป็นหมื่นแล้วค่ะ
แล้วว่าอันละสิบละเศร้า
แน่แน่สิงโตของลูกจอง
พอน้อย
บอกโอ้ยขอโทษหลายๆก็กินซะเถอะมันได้บี้ออกมาแล้วมึงนะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่
ตามเลยครับพ่อ
คือเหลืองงามแต่ใจ
ไม่ สูตร สูตรเด็ดเคล็ดลับ
อืม
แม่กบตลอดได้ใจ เปลี่ยนนะเฒ่าเอ้ยอย่าใส่แต่อันเก่าหลาย
สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บมาเด้อครับ
นั่งใส่ นั่งเลยบ่
มาเด้อพี่น้องครับผม พวกนะ
โอ้
หนังเป็นหนัง
โอ๊ย
หึ
อืม
โอ้ย
เป็นจั่งใดล่ะ ตำร้อนร้อน
ฮ้อนบ่ทราย
ฮ้อนอยู่ดิลูกเอ้ย
ฮ้อนน้ำเย็นเลยคันมันมัน
เฮ้ยเนี่ยมันโยดย่อย
อืม
อืม ลูกรู้ว่าพ่อบ่มักกินหนังก็เลยจ่งไว้
<laughs> ก็สิหอมมันดีเนาะ เขาใส่นะครับ
เจ้าก็อย่าส่งใส่ผักหลายเอามาให้เรา
<laughs> เขาใส่ครับหน่อย
ฮะ
เจ้าก็อย่าส่งใส่นี่
ไม่อยากจะบอกอันหนังเด้อลูกนะ
ผู้สาว กินหนังเป็นตาแซ่บเอามากันนะวะ
นั่น อยากคือกันเบิ่นน่ะ
อืมมันนี่กรอบเลยครับนี่
อืม อืม
โอ้มันละเมิดปะลูกได้เนาะ
เอาเลยค่ะ
กัดเลยครับพ่อนั่นละอืม
นี่ ฮ้อนจังเลยพี่น้อง
เจ้าก็ฮ้อนคือกัน
<laughs>
โอ้ย ขอคำใหญ่ๆจะคำก่อนเด้อ
กินฮ้อนๆ
กรวบดังขอบบ่
เอ
อืม้
ย
คนละหน่อย
อืม
เอาคุยเข้าไป มันนั้นมาจากคุณนิด
ไม่เอา
นั่นเห็นเจียวกันเนาะ
บ่เอาเลยค่ะนี่
มาเด้อพี่น้องจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีมากินปิ้งหนูครับมันกับแจ่วแมงดาหอมนี่
สวัสดีครับ
เอาไอ้ตับ
อันนี้วันนี้ได้ป่ะครับไทย
ได้ค่ะ อ้าว เออ นี่นี่มองแซ่บ
นั่น
บุ๋ย มีการทามือ
นี่มันยิบเจียวเด้อพี่น้องนี่มัน โหแมงดาขาแมงดา
อืมกินเดี๋ยวได้ถึงหมอยเร็วเถอะ
พอ ล้มลงหันคูบเอาบ่ทันเด้อ อืม
เป็นจะเลย
เลยจังแซ่บจังหอมก็แล้ว
แค่มันด่าประตูเอานบจำ
บางกระปุกก็เราเห็นตอนมันนำเด้อพี่น้องบางกระปุกก็อาจจะไม่เห็น เพราะว่า ขันพ่นเฮาเดียวแล้วก็แค่มายุ่งมั่งเลยเนาะตำเฮาเดียวละ
ใส่แบบจุ่มลง ลงไปเลยครับ
แล้วถ้าไปโชคดี
แมงดาในแจ่ว
พ่อปู่กำลังไต่แมงดา
ได้จักตัวก็ลูกมัน
ผลิตให้เพิ่ม
ประมาณสิบกว่าตัวครับ
ปาดโธ่
มันดาบ้านเพิ่นหลายเนาะ
มันมีปลาอ้อย
จบเจออยู่สินะ
บ้านเราหายากแต่เด้อบ้านเรา
หอมอยู่เด้อแม่ตู้ ปิ้งหนูอะตู้ <laughs> แม่ตู้แฮ่งย้านหนูมันแบบว่าเหม็น
อืมลองปูย่ามากินน้ำไม่รู้เอ้ย
อืมบ่เจอกินอะไร
มาเด้อค่ะพ่อปู่แม่ย่าอีสานบ้านดงน้อย
ลืมบักหอยเด้อท่าน
<laughs> มื้อคืนโทรไปแล้ว น้องชายแซ่บบ่ลูกกินอีกบ่
ของแท้
บ่แม่นแม่ <laughs> ชายสิเอามาเลี้ยง
เลี้ยงหอยอีกแล้ว ผู้ถาเอาพันก็ถาเอาแม่ใหญ่แม่กับแม่ใหญ่เป่า
แกงเนาะ
เจอกับหัวอาหารพ่อใหญ่น้อยแล้ววะ
แกงหน่อไม้เมื่อคืนนี่ครับนี่
เจอกับหัวอาหารพ่อใหญ่น้อยแล้ววะ
ตายหมด <laughs>
แน่เราวะ หน่วยใหญ่ดีเด้เนาะตอนเราเลี้ยงตอนนั้นเนาะ
อืม
ออกลูกออกเต้า
แมงหน่อไม้ยามแล้งนี่หอมดีเนาะ
อืมพอปลาทูเค็ม
ขนาดขับเสาก็ยังขับอยู่
อืม จ้ำ นี่ค่ะ
อืม
ขยี้หัวมันเลยเจ้า
อืม
มองโหมองทีมันแซ่บ
มันนี่เป็นปลาทูเค็มแบบสมัยแบบ
โบราณ
โบราณเนาะ
แม่นค่ะ บ่แม่นปลาทูมันเดะ
แบบมันจะมีแบบกินกินแบบ
มันเหม็นไหมลูกจริงๆ แต่ว่ามันน่ะแซ่บเนาะจ้ะ
ครับ
เหม็นเหม็นแซ่บ ปลาต้มจืดมันเลยปลาจืด
มองหยาบโซงมันนี่โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
อืมก็ได้กินบางแซ่บอะ
คันมันงัวก็มันย่าง อั่น ตรง อิหยังเกาะรึ
มองเลยมันลูก
อืม ที่พ่อ เนื้อริ้ว
อืม
เนี่ยหมูตอนแล้วเนื้อเร็ว เอามาย่าง
จำไม่ค่อยติดแล้วลูกมันแค้นคุยเลย
ครับ
มัน
มันแห้งบ่เฒ่า
อืมแต่เมื่อวานได้หอตักเมื่อวาน แต่ก็แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง <coughs> ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนคือเก่าละครับ ติดตามรับชมเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวทั้งแม่ใหญ่ปางครับ ตอนเช้ามื้อนี้กินปิ้งหนูโอ้สุดยอดเลยพี่น้องขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตั้งหลายอันหลายอย่างอยู่ครับโคจิรีดน้ำ